เคยรู้สึกไหมว่าแค่การกระทำเล็กๆน้อยก็เปลี่ยนโลกได้ เรื่องมันเริ่มจากเจ้าหมาน้อยนามว่าจิ๊กกะลู จิ๊กกะลูเดินต่อแต่ไปกับคุณพ่อหมา ด้วยใจที่เปี่ยมสุขและถังใบจิ๋วในมือ เขาคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ เป็นความคิดที่แสนจะบริสุทธิ์ ภาพที่เห็นคือลูกหมาตัวหนึ่งกำลังกระหายน้ำ นกน้อยบินเฉียดเข้ามาใกล้ จิ๊กกะลูรู้เลยว่าต้องทำอะไร การช่วยเหลือคนอื่นมันดีอย่างนี้นี่เอง หัวใจของเขาพองโต รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก แม้ว่าจะเป็นแค่หยดน้ำเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้ เคยได้ยินไหม หยดน้ำเล็กๆ รวมกันเป็นมหาสมุทร เรื่องของจิ๊กกะลูก็เหมือนกัน การให้เพียงเล็กน้อยอาจจะจุดประกายแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆทำดีตามกันไปก็ได้ ใครจะรู้ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณอยากจะสร้างความแตกต่างอะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะ เพราะพลังแห่งการให้มันเริ่มจากเรานี่แหละ